สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผมหามาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะกับเลขปฏิทินแนวทางรวยได้พี่ๆเด้อปฏิทินรวยรวยรวยนะครับผมเนาะเอามามาตามกันต่อนะครับผมกับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมพี่ๆครับผมนี่งวดที่ผ่านมาเขาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเด้อพี่ๆเด้ออยู่ตรงเลขมงคลตรงนี้นะครับผมเนาะของงวดวันที่สิบหกก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะตรงนี้บ่เข้าเด้อพี่ๆเด้อสิบหกพฤศจิกายนอยู่ตรงนี้บ่เข้านะครับผมเนาะแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็บ่เข้าเด้อพี่ๆเด้อนี่บ่เข้านะครับผมเนาะงวดนี้บ่เข้าเด้อพี่ๆเด้อหลุดสองงวดแล้วนะครับผมเนาะหลุดสองงวดติดแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่างวดวันที่หนึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะห้าหนึ่งนะครับผมเนาะห้าหนึ่งกับสามหกเขาอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อนี่ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมเนาะกับปฏิทินรวยนะครับผมเนาะนี่งวดวันที่หนึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะพี่ๆเนาะงวดวันที่สิบหกก็มาเขาอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อบานนี้เห็นบ่ครับผมนี่กับเลขมงคลอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะเอามางวันนี้ครับมาติดตามกันต่อนะครับผมหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่เด้อมาติดตามกันเลยนะครับผมไปกันครับผมขออนุญาตเปิดแป๊บนึงนะครับผมดีๆของผมเนาะเอานี่นะครับผมมาแล้วนะครับผมเนาะรวยรวยรวยนะครับผมปฏิทินนะครับผมเนาะนี่ของเดือนสิบสองนะพี่พีเดอร์ธันวาคมนะครับผมเอาอยู่ตรงหัวปฏิทินก่อนนะครับผมเนาะให้มาเบิ่งอยู่ตรงหัวปฏิทินก่อนนะครับผมอยู่ตรงเลขเด่นดาวเด่นนำโชคอยู่ตรงนี้นะพี่พีเดอร์นี่เอาเบิ่งเขานะครับผมเนาะนี่ตรงนี้เบิ่งเอาเด้อพี่เดอร์แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าผู้ใดมักอยู่ตรงนี้ก็ลองเบิ่งนะครับผมนี่ก็มีเลขสวยๆหลายตัวอยู่นะครับผมเนาะนี่เอาแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่แนวทางรวยตรงนี้สำคัญมากนะครับผมเนาะหลายๆงวดติดกับเขาอยู่ตรงนี้เด้อพี่เด้อสำหรับงวดวันที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะนี่เอาพี่ๆเบิ่งเอานะครับผมนี่แนวทางรวยนะครับผมเนาะงวดนี้ให้เด่นหกกับศูนย์นะครับผมเนาะจับคู่หกเจ็ดหกห้าหกสี่เด้อพี่เด้อศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนอยู่ถุงเงินสามตัวนะครับผมหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกห้าหนึ่งหกสี่นะครับผมเนาะเออนี่เอาแล้วก็อยู่ตรงนึงอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมเนาะของตรงวันที่หนึ่งนะครับผมแรมสี่ค่ำเดือนสิบสองอยู่ตรงนี้เด้อพี่พี่เด้องวดนี้ให้เด่นหนึ่งกับสองนะครับผมเนาะจะคู่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสองหกสองศูนย์สองเจ็ดนะครับผมเอาตามนี้เด้อพี่พี่เด้อเนี่ยเอาแคปหน้าจอนะครับผมเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันเด้อพี่พี่เด้อถ้าผู้ใดมักแนวทางถ้าผู้ใดมักติดตามกับแนวทางฉบับนี้นะครับผมเนาะปฏิทินรวยๆนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่พี่เด้อเบิ่งเอาแคปหน้าจอนะครับผมเนาะไปแคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับผมเอาตามนี้เด้อพี่พี่เด้อเอาเอาไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับผมเนาะผู้ใดมักกระจัดนะครับผมขัดใจกับพานเด้อพี่พี่เด้อน้องมาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางก่อนเท่านั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางก็คือว่าละมีมีเขามีหลุดเนาะพี่พี่เนาะตามดวงกันคือเก่าพี่ๆครับผมเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเอาอย่าลืมนะพี่ๆเด้อถ้ามักถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมเฮงๆปังๆครับผม